สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คลัก วัชระ ประชาธิปัตย์ย้อนเจ็บ แรมโบ้ด่าเพื่อนเพื่อตำแหน่งและความอยู่รอด ไม่ถือสา วัชระย้อนเจ็บ แรมโบ้อีสาน ด่าตนเพื่อหวังเอาใจนาย พร้อมท้าให้รีบฟ้อง จากเรื่องวิพากษ์นายก ตั้งผู้กองธรรมนัสนฤมล ตรวจสอบบิ๊กป้อมในโครงการจะนะ นายวัชระเพชรทอง อดีตสสประชาธิปัตย์ กล่าวตอบโต้นายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี โฆษกคณะกรรมการแก้ไขปัญหา กลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือ พี มูฟ ที่ออกมาพูดว่าตนไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ พาดพิงถึงบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง และตอนนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมาย ตรวจสอบหาแนวทางดำเนินคดีกับนายวัชระเพื่อเป็นบรรทัดฐานไม่ให้ไปก้าวก่ายบุคคลอื่น เหมือนสุนัขบ้าที่ไล่งับคนอื่นไปทั่วนั้น โดยนายวัชระกล่าวว่า แม้นายสุภรณ์จะกล่าวหาตนมีลักษณะเข้าข่ายหมิ่นประมาท แต่ก็ไม่ถือสาหาความกันให้คดีรกศาล เพราะเคยเป็นเพื่อนนักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์ธานี เคยสมัครแข่งขันประธานนักเรียนมาด้วยกันคนเป็นนักการเมืองต้องใจกว้าง นายสุภรณ์จำเป็นต้องด่าตนกลับรุนแรง ก็เพราะนายสั่งว่าไปตามบทละครการเมือง จึงอโหสิกรรมและให้อภัยนายสุภรณ์ นายวัชระกล่าวว่าเขาจำเป็นต้องด่าเพื่อนเพื่อตำแหน่งและความอยู่รอดทางการเมือง ในอดีตเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเคยปรึกษาตนหลังการรัฐประหารแล้วเล่าว่าเขาถูกทหารจับตัวแก้ผ้าเอาปืนจี้ไปกลางป่าแต่ก็รอดมาได้แล้วจะไปทางไหนดีตนก็บอกว่ามึงมีคดีความเยอะแยะถ้าจะปลอดภัยต้องไปอยู่พรรคคสช.จะมีตำแหน่งและปลอดภัยแน่นอนก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนั้นคือนายสุภรณ์หรือไม่ ถ้าตนเป็นอย่างที่นายสุภรณ์ว่านายสุภรณ์จะเปิดห้องเลี้ยงข้าวทำไม นายสุภรณ์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ย่อมเป็นกระบอกเสียงแทนเจ้านายใครกินข้าวใครก็ต้องรับใช้คนนั้นที่บอกว่านายกรัฐมนตรีให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มและให้ความสำคัญเสียงประชาชนทุกคนโดยไม่ปล่อยผ่านจริงหรือ พลเอกประยุทธ์ช่วยเหลือพี่น้องหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานครจริงหรือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจริงหรือขนาดให้ศาสตราจารย์วิชามหาคุณเป็นประธานและสรุปให้ทำก็ยังไม่ทำหรือแม้แต่เบี้ยยังชีพคนชรายังปล่อยให้หน่วยงานรัฐไปทวงคืนกับคนแก่คนจนจนทั่วประเทศนี่หรือให้ความสำคัญกับประชาชน นายวัชระกล่าวต่อว่าที่นายสุภรณ์บอกว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายหาแนวทางดำเนินคดีกับตนนั้นนายสุภรณ์ก็อย่าได้ช้าอยู่เลยขอให้รีบๆทำไม่มีใครเขากลัวหรอกหากพลเอกประยุทธ์ไฟเขียวให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพูดจาแบบนี้ก็จะจัดเรื่องให้นายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแบบเดียวกับเรื่องนี้ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไป ขอให้ตรงไปตรงมาอย่าเลือกปฏิบัติเป็นอันขาดหากพลเอกประยุทธ์แต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยไปตรวจสอบโครงการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ที่รองนายกรัฐมนตรีอนุมัติไปแล้วข่าวออกไปทั่วโลกต่อไปนักลงทุนที่ไหนจะกล้ามาลงทุน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ